สวัสดีจ้า ได้แล้วพี่น้องผักสะเดา สั่งตั้ง 2 อาทิตย์ บ่แม่นมันเน่าหมดแล้วสิกินได้บ่พี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าจะเขียวหรือจะดำเนาะค่ะเนาะพี่น้อง นี่ เพื่อสิได้ มาอยู่ไกลเด้พี่น้อง มันยังบ่มาส่งให้ นี่ มาแกะเบิ่งนำกันเนาะจ้าเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้อง สะเดา กล่องน้อยๆ เด้พี่น้องนี่ 42 ยูโรเด้นี่พี่น้อง เบิ่งนำกันจ้า ข้อยบ่ได้สั่งชะอมเด้จ้า แต่ข้อยสั่งเม็ดกระถินสองแพ็ค แพ็คละ 5 เน่าหมดแล้วพี่น้อง ดำปื้อๆ แล้ว เพิ่นให้มาสามแพ็ค อันนี้บ่ตรงปกที่เฮาสั่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะ บ่สมเฮาอยากนะจ้า อันนี้แม่นสะเดาบ่จ้า มาลุ้นนำกันพี่น้อง สะเดาครึ่งกิโลพะนะจ้าพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเนาะจ้าเนาะ นี่จ้าสะเดาพี่น้อง นี่ละ 25 ยูโร พี่น้อง นี่ บ่แม่นดอกมันร่วงหมดแล้วติพี่น้อง มันสิกินได้บ่ เอามาลุ้นนำกันเนาะค่ะ ก็สิได้เอา นี่เม็ดกระถินพี่น้อง สั่งสองแพ็ค ตอนเฮาสั่งมันยังเขียวๆ อยู่พี่น้อง อันนี้เพิ่นได้ชะอมมาสดๆ อยู่เนาะจ้า บ่ได้สั่งเด้พี่น้อง อันนี้เพิ่นถือว่าแถมคือใดบ่ว่าของมันบ่สดเนาะจ้าเนาะพี่น้องจ้า นี่ มาตัดเบิ่งก่อนเนาะจ้า นี่จ้ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดได้เนาะจ้า ส่วนสิมาฮอดเมืองนอกเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้ว่าเขาเจ้าดอกเนาะจ้าเนาะ นี่ ก็สิล้าง แล้วก็สิลวก เอาเกลือใส่จักหน่อยเนาะจ้า อันนี้สดๆ อยู่เด้ บ่ทันได้ลวกเลยจ้าพี่น้อง นี่ พอดีมีบักหุ่งก็สิได้ตำบักหุ่งเนาะจ้า นี่ จัดมันมื้อนี้เลยจ้าพี่น้อง เลิกงานมาพอดี สิได้โล่งๆ คอจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง อันกินเผ็ดก็บ่ได้ดอกจ้า แต่ก็สิอยากตำบักหุ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แต่ชะอมนี่น่าจะแถมมานะจ้า นี่ชะอมสดๆ อยู่พี่น้อง คันบ่กินมื้อนี้ก็สิเน่าเด้ชะอมนี่ แต่ในผักกระถินนี่พี่น้อง นี่ คือว่าเนาะ ส่วนสิข้ามน้ำข้ามทะเลมาเนาะพี่น้องเนาะ บ่ติเขาเจ้าดอก เฮาอยากเนาะจ้า นี่ มันนำก็สิกินได้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ของมันแพงจ้ะ บ่ทิ้งเด้พี่น้อง ส่วนสิได้กินเนาะค่ะ คลิปนี้ยายก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีค่ะ จ้า มาเด้อจ้าเด้อ แล้วแล้วบัดนี้ค่ะ ส้มตำพี่น้อง เม็ดกระถินก็ดำๆ ดอกจ้า ชะอมพี่น้องเพิ่นแถมมาให้ สงสัยเม็ดกระถินมันดำเนาะค่ะเนาะ ก็มีสลัดคอส มีสะเดาพี่น้อง สะเดานี่จ้ะ ลวกแล้วพี่น้อง สะเดาโอเคอยู่จ้ะ สดอยู่พี่น้อง อันนี้มันดอกยังตุ่มๆ อยู่ มันเลยบ่หล่นบ่ร่วงเนาะค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อ มากินส้มตำแซ่บๆ นำกันพี่น้อง ผักโขมงามอยู่ บ่ทันได้เน่าเนาะค่ะ แต่ว่าเม็ดกระถินนี่ดำแล้วพี่น้อง ส้มตำพี่น้อง บ่มีขนมจีนเนาะค่ะ ส้มตำบ่เผ็ดเด้อพี่น้อง ใส่พริกสองหน่วย แซ่บอยู่จ้า เม็ดกระถิน พอกินอยู่จ้าพี่น้อง สมใจอยากอยู่ดอก ดำก็ต้องกินอยู่เมืองนอกพี่น้อง ก็สิมาฮอดเมืองนอกเมืองนาเนาะจ้า พวกแม่ค้าเขาเจ้าก็ทำใจอยู่ดอก ขายของก็ได้ ขายของสดเนาะจ้า ผักสดนี่พี่น้อง แซ่บจ้า เหม็นล้วนๆ สมใจอยากพี่น้อง พอกินอยู่ ลวกน้ำร้อนคราวเดียวไปนอกน้ำเย็นพี่น้อง ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง สิได้เก็บกินได้นานๆ เนาะค่ะ ครึ่งกิโลพี่น้อง 25 ยูโรเนี่ย ส่ำนี้ล่ะจ้า 25 ยูโร สะเดาพี่น้อง รวมทุกอย่าง เม็ดกระถินสั่งเขาเจ้าสองแพ็ค ที่แรกเพิ่นว่าแพ็คละ 5 ยูโร รวมค่าส่งแล้ว 42 พี่น้อง เพิ่นเลยแถมชะอมมาให้ เพิ่นว่าเพิ่นแถม ก็ขอบคุณลูกค้าประจำเพิ่นเนาะจ้าเนาะพี่น้อง ว่าแต่เฮาตรงกับเพิ่น ของถึงโอนเงินเลยพี่น้อง ตอนอยู่นำเพิ่นมันก็สิสดๆ อยู่เนาะจ้า วันนี้ก็อาทิตย์กว่าๆ พี่น้อง ส่วนสิมาฮอดเฮา แบบ ถ้ากินพี่น้องโดนๆ อันนี้นำบ้านเฮาพี่น้อง ของบ่ได้ซื้อได้ขายเนาะค่ะ ผักชะอมอยู่บ้านยายนัดพี่น้องเอ้ย ยิ่งตัดยิ่งป่ง เม็ดกระถิน ผักกระถินกับพางากองอยู่ อยู่เฮือนนี่เนี่ย กินฮอดก้านมันพอดีพี่น้องเนี่ย ของมัก บ่ขมจักเม็ดพี่น้อง ถ้าแม่นผู้บ่มักก็สิว่าขม สำหรับยายนี่ ยิ่งขมยิ่งเป็นยาเนาะค่ะ หวานเป็นลมขมเป็นยาพี่น้อง เม็ดกระถินสามแพ็คได้ส่ำนี้อะจ้า แซ่บพี่น้อง คลิปนี้ยายก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า กินต่อกันจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ